ไปก่อนพลางๆเอามาละ ขอให้เปิดที่ยุทธวิธีก่อนหนังสือมีนะคะพี่น้อง กลับไปที่ยุทธวิธีค่ะ พี่น้องเปิดหนังสือดูได้เราจะข้ามไปบ้างนะคะเพราะว่า ให้พี่น้องอ่านดูในนี้นะคะยุทธวิธี ยุทธวิธีนี้ ที่สำคัญนะพี่น้อง ต้อง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ รู้สึกมันไม่ถนัดไปยืนดีกว่า พี่น้องในหนังสือมี แต่อาจารย์ธิดาจะพูดย่อๆหลักๆก็คือว่า คุณต้องเอายุทธศาสตร์เป็นตัวหลัก เอาเป้าหมายเป็นตัวหลักแล้วทำยุทธวิธีให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ และยุทธวิธีนั้นต้องสอดคล้องกับคณะและกลุ่ม เช่นถ้าเป็นปัญญาชนเขาต้องทำอย่างหนึ่ง รากหญ้าต้องทำอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ว่าทุกพื้นที่เนี่ยทำยุทธวิธีแบบเดียวกันได้ ในเมื่อเรารู้ว่าเราจะต่อสู้เรื่องปัญหาสองมาตรฐาน เราจะต่อสู้รัฐประหาร ที่มีการใช้กฎหมาย เราจะต้องการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เราก็ต้องคิดยุทธวิธีเพื่อไปให้ได้ เป้าหมายแบบนี้ นะคะ คุณคุณจะใช้วิธีแบบไหนเนี่ยคุณทำได้ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงเช่นชนบททำอย่างหนึ่งถ้าอยู่ในโลกไซเบอร์ก็ทำอย่างหนึ่งนะต่อไปเลยค่ะเพราะว่าเพื่อจะให้รวดเร็ว ข้อสามนี่ เครือข่ายอำมาตย์เดี๋ยวตอนท้ายจะเปิดให้ดูว่า เครือข่ายอำมาตย์เป็นอย่างไร มีปัญหาอีกแล้ว มีปัญหาที่เราหรือที่ต่อเนื่อง เอาว่า ยุทธวิธีเนี่ยให้ขึ้นอยู่กับพวกเรา นะที่สำคัญก็คืออาจารย์อยากได้ wording ที่ ที่ที่สำคัญ นะ มันมันมีปัญหาที่ไหน อยู่ที่เครื่องหรือเปล่า ไม่ใช่ ยุทธวิธีที่สำคัญก็คือว่า ขณะนี้เราอยู่ในขั้น ถ้าในการต่อสู้เนี่ยเราได้รับชัยชนะมาขั้นหนึ่ง ในเชิงยุทธศาสตร์เราต้องอยู่ในฐานะรุก ไม่ใช่ถอย แต่การรุกเนี่ยต้องรุกให้สอดคล้องกับความเป็นจริงและหลักการที่กำลังต่อสู้ เช่น เราต้องสู้เพื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญห้าสิบ เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญใหม่ มันไม่ใช่ภาระหน้าที่ อ่า ที่สำคัญก็คือว่า เราต้องรู้ว่า รุกอย่างไร ถอยอย่างไร ในทางยุทธวิธีบางครั้งเราถอยเช่นสมมติ มีคนมาท้าตีอยู่อะ เราไม่ไปบางคนบอกถอย เราถอยทางยุทธวิธีแต่เรารุกทางยุทธศาสตร์ ก็ไม่ใช่ว่าด้วยการนำนะคะเป็นยุทธวิธีนะคะ ในทางยุทธวิธีนั้นน่ะเราถอยได้ แต่ยุทธศาสตร์ไม่ถอย พี่น้องท่องตรงนี้ไว้นะ เราถอยทางยุทธวิธีบางครั้งหรือปรับยุทธวิธีบางครั้ง แต่เราไม่ถอยทางยุทธศาสตร์ อันนี้เลยไปใหญ่แล้วค่ะยุทธวิธีก็อยู่ต่อจากยุทธศาสตร์นั่นแหละนะคะ ทีนี้ที่สำคัญก็คือว่า มันต้องสอดคล้องกับความเป็นจริง รู้จักรุกรู้จักถอยนะ ต่อไปเลยค่ะตรงนี้แหละต่อไป ต่อไปเลยค่ะ ทีนี้ wording ของทางยุทธวิธีเอาละเขาหาไม่ได้ก็ แต่เราไม่ถอยทางยุทธศาสตร์ดูหน้าเจ็ด อันนี้เลยไปนะคะ ปฏิบัติการทางยุทธวิธี มีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณ ให้จำเอาไว้เลย พี่น้องจะขับเคลื่อนอะไรเนี่ยต้องมีเหตุผลไม่ใช่ทำเพราะอยากทำ และทำแล้วเนี่ยต้องขบวนการได้ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์เพื่อตัวเอง รู้ประมาณก็คือว่ารู้ว่าตัวเองมีกำลังแค่ไหน ไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำ เพราะว่าตัวเองอยากทำแล้วก็ได้ประโยชน์ของตัวเอง แล้วไม่รู้กำลังเพราะฉะนั้นคำว่ามีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณจึงสำคัญยิ่ง ไม่ว่าพี่น้องจะทำอะไรก็ตาม ต้องสอดคล้องกับตัวนี้ เช่นเรามีสถานีวิทยุ มีคนไปสักสิบคน แล้วไปท้าตีท้าต่อยกับเขาโดยที่เวลานัดนี่นัดตามเน็ตเต็มไปหมด และอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนะ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยเขานัดหมายเลยเตรียมเสื้อทรงพระเจริญเตรียมผ้าคาดหัว เตรียมอะไรต่างๆมาหมดเลย เขารู้เพราะเขามาทางระบบจัดตั้ง เขาเอาคนที่ไหนมาที่ไหนเหมือนกับที่ในต่างประเทศที่ท่านนายกทักษิณไปเจอ เพราะเราออกข่าวของเรา ฝั่งเสื้อแดงก็ออกข่าวไปตามธรรมชาติ แต่อีกฝั่งหนึ่งเขารวมศูนย์คนคือเมื่อเราทำตามธรรมชาติ เราก็มีจำนวนคนตามธรรมชาติ แต่ถ้าเขาทำอย่างตั้งใจจะทุบเรา เขาก็จงใจ จะตั้งคนมาจำนวนมากกว่าที่มีตามธรรมชาติ จึงเป็นเหตุให้ทำไม่ได้หรือแม้กระทั่งตอนที่พันธมิตรล้อมรัฐสภา จำนวนคนเขามีไม่มาก แต่เขาไปวางแผนบล็อกเส้นทางต่างๆคือเขาก็คิดเป็นและเขาทำให้สอดคล้องความเป็นจริงของเขาคือคนน้อย แต่ไปเอารถทักใหญ่ๆมาวางตามสี่แยก ตอนนั้นตำรวจไทยก็แย่แล้วป้องกันรัฐสภาไม่ได้ตอนจะลงมติวาวาระสามหรือเรื่องปรองดองนะ นะเรื่องปรองดอง เขามีคนน้อยแต่เขาก็ต้องคิดวิธี ของเรามีคนมากแล้วทำตามธรรมชาติเพราะเราไม่มียุทธวิธีและเราไม่รวมศูนย์การนำเราทำกันตามใจชอบไม่มีระเบียบวินัยอยากจะไปก็ไป แต่ไม่รู้ว่าที่ตัวเองเรียกคนนะมันมีได้เท่าไหร่ มียกตัวอย่างในเชิงยุทธวิธีเนี่ย เราผิด แต่ยุทธศาสตร์ของเราไม่มีปัญหา เราต้องเป็นยุทธศาสตร์รุก แต่รุกอย่างมีเป้าหมายและมีเหตุผล เพราะฉะนั้นในเชิงยุทธวิธีมีเหตุผลที่ทำได้ประโยชน์คือทำไปแล้วขบวนการ ได้ประโยชน์ รู้ประมาณคือรู้กำลังซึ่งอันนี้ถ้ามีลักษณะจัดตั้งจะรู้เหมือนอย่างวันนี้เนี่ย มาทางสายจัดตั้งเราไม่ได้โฆษณาแบบว่าให้คนมา มาทางสายจัดตั้ง ถ้ามาไม่ได้ก็เช่น กาญจนบุรีร้อยคน นะมายังไม่ได้มายังไม่ถึงก็ไม่ถึงร้อยคนก็มาตามสายจัดตั้ง คือการทำงานทุกอย่างต้องมีระบบการนำและมีการจัดตั้งไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะเวลามันเอาเสื้อเหลืองมาตีมันไม่ถามว่าคุณแดงอะไรหรอก มันก็ว่าแดงทั้งหมดแหละ แล้วเวลาเขาไปโหวต ให้ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยถามเขาก็เรียกแดงทั้งหมด คือของเราเป็นธรรมชาติ เสรีนิยมไม่เหมือนกับลัทธิเสรี เสรีนิยมแปลว่าเราอยู่กับคนที่มีความคิดต่างกันได้เป็นเรื่องที่ดี แต่ลัทธิเสรีเนี่ยไม่ดี ลัทธิเสรีก็คืออยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้คำนึงถึง ส่วนรวมทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นในเชิงยุทธวิธีตัวนี้จึง เป็นเรื่องสำคัญยิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดภาระหน้าที่สั้นๆนิดเดียวนะคะ เมื่อสไลด์มีปัญหาเราก็กลับมาดูที่หนังสือ ในหนังสือที่เราอาจจะพูดไม่ทัน ก็คือภาระหน้าที่เมื่อกี้ได้ขึ้นไประดับหนึ่งแล้วนะคะ ภาระหน้าที่นั้นอยู่ในหน้าสิบ หน้าสิบนะคะ ข้อหนึ่งรณรงค์ให้ปล่อยตัวมวลชนเสื้อแดงและผู้ถูกจับกุมคุมขังโดยมิชอบให้ได้รับการประกันตัวเพื่อดำเนินคดีอย่างรัฐที่มีนิติธรรมนปช และคนเสื้อแดงทั้งหลายไม่ได้ทอดทิ้งจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคดีบัดนี้เหลืออยู่จำนวนไม่มาก ที่ไม่ได้รับการประกันตัว เรายังขอส่งกำลังใจและเรายืนยันว่าเราจะพยายามอย่างถึงที่สุดที่จะให้พี่น้องได้รับการประกันตัวและดำเนินคดีอย่างเป็นธรรม เพราะที่แล้วมาเนี่ยจับแล้ว ไม่มีความผิดและถูกตั้งข้อหารุนแรงนั้นมีเป็นจำนวนมาก ข้อสองการเยียวยาผู้ถูกกระทำครอบครัว อันนี้เป็นภาระหน้าที่ในช่วงในช่วงนปชรักษาการได้เขียนมาเป็นหกข้อนะคะ เพิ่งทำทีหลังนโยบาย การประกันตัวต่อสู้คดีและการเยียวยาข้อสามการเรียกร้องความยุติธรรมเปิดเผยความจริงในการปราบปรามประชาชน และการใช้กฎหมายตามหลักนิติรัฐนิติธรรมด้วยมาตรฐานเดียวกันและคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีของมนุษย์ นี่คือข้อสาม นะคะเราทำอยู่ตลอดไปข้อสี่ยกระดับการต่อสู้ประชาชนสูงขึ้นด้วยองค์ความรู้ นี่แหละคือโรงเรียนนปช ไม่ให้ลื่นถลายไปในความคิดสุ่มเสี่ยงแบบที่เมื่อกี้อาจารย์พูดนั่นแหละเขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยงหรือความคิดยอมจำนนอย่างไร้หลักการบางทีก็ยอมจำนนกับอำมาตย์ง่ายๆ ไม่คิดต่อสู้ก็มี หรือบางพวกก็สุ่มเสี่ยง หรือบางพวกเขาเรียกว่าล้ำหน้ามวลชนคือไปคนเดียวหรือสองสามคนแล้วมาด่าว่าว่าคนอื่นทำไมไม่ตามให้ทันทำไมไม่ทำอย่างนั้นแหละที่เขาเรียกว่าล้ำหน้ามวลชน ล้ำหน้ามวลชนแล้วโดดเดี่ยวตัวเองถามว่าการต่อสู้นั้นจำเป็นที่จะต้องไปด้วยกันทั้งหมด มันไม่ใช่ไปตัวคนเดียวสองคนแล้วก็มาบังคับให้คนอื่นตามเป็นไปไม่ได้ เราไม่ใช่แค่ไปเฉพาะคนเสื้อแดงนะเราจะไปกันทั้งประเทศไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดง ข้อห้าเนี่ยผลักดันจัดตั้งรัฐบาลประชาชน ซึ่งก็สำเร็จแล้ว แต่ว่าจัดตั้งอย่างเดียวไม่พอเราต้องตรวจสอบรัฐบาลของเราและช่วยเหลือให้รัฐบาลของเรานั้นสามารถดำเนินงานไปโดยไม่ได้ถูกน็อกเอาท์เสียก่อนด้วยใช่ไหมพี่น้อง ข้อหก ผลักดันให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนโดยสสรซึ่งมาจากการเลือกตั้งนี่คือภาระหน้าที่นะคะ ทีนี้ เราต้องข้ามไปเพราะเราก็จะต้องรีบจบแล้วนะคะ เรื่องว่าด้วยการนำให้พี่น้องไปอ่านเอง การนำให้เน้นการนำโดยหลักการ การนำโดยคณะบุคคล เวลาพี่น้องไปจัดตั้งองค์กรนั้นเนี่ยถ้านำคนเดียวเนี่ยมันไม่ถูก มันต้องเป็นการนำรวมหมู่ แบ่งงานกันทำนะคะ อันนี้อยู่ในหน้าต่อไปทั้งสิ้นนะคะสิบสอง สิบสาม อ้าวมาแล้ว นะ ข้อสามมีระเบียบวินัยนะไม่ใช่เขาโหวตไปแล้วแล้วก็ไม่ฟังเขา นะข้อสี่ก็ ใช้การพูดคุย นะคะ ไม่ขยายความขัดแย้งในหมู่ประชาชนที่เป็นตัวแดง ก็คือว่า ไม่เอาเรื่องที่เราขัดแย้งกันภายในเนี่ยไป ออกไทยรัฐ ไปออกทีวี ช่องอะไรต่างๆไปออก เอ เอส ที วี หรือไปออกที่อื่นๆความขัดแย้งทางความคิดในหมู่ของพวกเราก็ต้องแก้โดยการแลกเปลี่ยน ด้วยเหตุผล ด้วยผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นตัวตัดสิน นะคะ และก็ข้อหกไปข้อสุดท้าย องค์กรนำต้องเป็นเอกภาพทางความคิด นะฮะต่อไปเลยค่ะเพราะเราไม่มีเวลาละ นี่เป็นคำขวัญนะฮะ การนำต้องได้รับการยอมรับ ไม่ใช่สถาปนาตัวเองเพราะฉะนั้นแกนนำทั้งหลายแต่งตั้งตัวเองเป็นประธานจังหวัดประธานภาคประธาน เขตตั้งตัวเองเป็นประธานน่ะ แล้วไม่รู้ว่ามีมวลชนอยู่กี่คนน่ะ แต่ว่าบางทีก็มีคนเดียวสองคนคือมีตัวประธาน ตั้งตัวเองเป็นประธานเขตประธานจังหวัดถามมีมวลชนกี่คนเวลาเรียกมาไม่มี นะ ต้องมาจากการยอมรับถามว่าอาจารย์ธิดาแต่งตั้งไปถ้าประชาชนไม่ยอมรับคุณจะเป็นประธานนปชในจังหวัดนั้นได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นส่วนกลางไม่มีการแต่งตั้งและนี่ไม่ใช่ลัทธิพรรคพวก ถ้าคนส่วนใหญ่ในจังหวัดในอำเภอตำบลไม่ยอมรับคุณก็เป็นแกนนำไม่ได้ ต่อไปกันเลยค่ะก็ ต่อไปเลยค่ะ เรื่องลัทธิเสรีได้พูดไปแล้วนะคะต่อไปเลยค่ะ เอาล่ะเราก็คงจะจบนะเพราะว่า สรุปว่าโครงสร้างของเรานั้นจะเน้นพยายามทำให้มีการเลือกตั้งเท่าที่ทำได้ ในแต่ละพื้นที่ เราจะมีตำบลหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดพยายามให้มีการเลือกตั้งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ ดังนั้นก็ดาวก็เป็นหมู่บ้าน แล้วก็มีตำบลอำเภอที่สำคัญพี่น้องต้องไปเลือกกรรมการอำเภอให้ได้แล้วกรรมการอำเภอจะเป็นจังหวัด แต่ถ้าจังหวัดไหนเลือกตั้งไม่ได้เลยเพราะทะเลาะจะตีกันก็ให้ตั้งเป็นคณะกรรมการ หมายความว่าเลือกตั้งประธานไม่ได้ไม่เป็นไร ให้เลือกคณะกรรมการขึ้นมา ให้ คนที่บอกว่าเป็นแกนนำนั้นมาประชุมร่วมกันนะคะ อันนี้คงไม่ต้องแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่มีเวลาแล้วให้พี่น้องอ่านดูในหนังสือเอง เรื่องแนวร่วมตอนจบนี้นะคะก็คือว่าเปิด เปิดตารางเลยเปิดไอ้วงกลม เปิดวงกลมนะฮะ คำว่าแนวร่วม กับคำว่าองค์กรองค์กรเราก็มีแนวร่วม เราก็ต้องมีแนวร่วมของแนวร่วมอีก คนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันต้องมีวินัยเรียกร้อง คนที่อยู่องค์กรข้างนอกเราเรียกร้องวินัยกับเขาไม่ได้เราก็ขอร้อง นปชขณะนี้มันก็เหมือนไข่แดงอยู่ข้างใน เห็นไหมคะ นี่ก็คือนปชอันนี้ต้องเรียกร้องวินัย แล้วก็มีแนวร่วมชั้นใน แนวร่วมชั้นในก็คือแดงกลุ่มต่างๆเช่นแดงสยามแดงยี่สิบสี่มิถุนาหรือแดงปฏิญญาหน้าศาลหรือแดงอะไรนั่นเขาเรียกว่าเป็นแนวร่วมของเราอีกทีหนึ่ง ที่ไม่ใช่นปช นะคะพรรคเพื่อไทยก็ต้องถือเป็นแนวร่วมและเป็นมิตรร่วมรบของเรา แต่แนวร่วมชั้นนอกเช่น นิติราษฎร์เช่นสปช เช่นสหภาพแรงงานเช่นนักกฎหมายอิสระ นี่คือแนวร่วมชั้นนอก เราไม่สามารถเรียกร้องอะไรเขาได้เรามีแต่ให้กำลังใจ ปรบมือให้เขาให้กำลังใจเขา และช่วยเหลือเขาให้ทำงาน แต่ในแนวร่วมชั้นในและโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรนปช เราต้องเรียกร้องสูงมากในความเป็นเอกภาพ นะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็คง ขอจบเวลาเพียงเท่านี้เพราะ มันร่นมานะคะ กว่าจะได้ขึ้นก็เป็นเวลา ประมาณนี้นะคะก็ไม่อยากจะเบียดบังเวลาของท่าน วิทยากรสำคัญสองท่าน ที่จะมาพบกับพี่น้องต่อไป ก็คือ นะอ้าวมีสไลด์ให้ดูคาทิ้งเอาไว้เลยก็ได้นะคะว่า นี่คือผังภูมิของเครือข่ายอำมาตย์ นี่คือเป้าหมายยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ เครือข่ายอำมาตย์ไม่ใช่มีคนแก่สองคนสามคนนะ เครือข่ายอำมาตย์มีทั่วไปทั้งหมด ในหลักสูตรขั้นที่สองอาจารย์ธิดาจะอธิบายวิเคราะห์สังคมไทย ทั้งเศรษฐกิจการเมืองการปกครองและวิเคราะห์เครือข่ายระบอบอำมาตย์นี่โฆษณาเอาไปก่อนว่า เครือข่ายอำมาตย์แต่ละ แต่ละตัวเนี่ย มันมีใครบ้างมีองค์กรอะไรและทำอะไรไว้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้นนี่คือ เป้าหมายที่เราต้องต่อสู้เพราะเราอย่านึกว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วเราได้รับชัยชนะ ก็ต่อไปก็ขอเชิญพบกับท่านโฆษกและวิทยากรสองคนต่อไปขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่าน